ำมะเขือยาว มีน้ำเขาอยู่ อย่าคะนั้นเสียดายนี่ น้ำมะเขือยาวเผา ใส่ไปโลดความแซ่บอยู่ตรงนี้ ผักแบบนี้ปลูกง่ายค่ะทุกคนแล้วก็สะดวกมาก โอ้ นี่จ้า นี่จ้าฟ้าบเขาให้ เอาใส่เลยแล้วกัน เอาใส่เลยแล้วกัน ก็ตัดอย่างนี้เลยแล้วกันนะทุกคน เพราะว่ามันตัดยากเหลือเกิน ตัดอย่างนี้เลยแล้วกัน เมนูอร่อยเด้อ ลาบมะเขือยาวจ้า เป็นตาแซ่บวัตถุดิบก็มีนี่เลยทุกคน ข้าวคั่วจากตลาด พริกป่นก็จากตลาด กับข้าวเนี่ยเราสามารถที่จะรังสรรค์เป็นเมนูอย่างก็ได้เด้อแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล อร่อยเฉย ไม่ต้องยากอะไรเลย น้ำมะเขือยาว มีน้ำเขาอยู่ อย่าคะนั้นเสียดายนี่ น้ำมะเขือยาวเผา ใส่ไปโลดความแซ่บอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เชฟกระทะหลุดก็จะมานำเสนอเมนูเทนเทนอุ๊ยอุ๊ย ยำมะเขือยาว อุ๊ยไม่ใช่ ผักแบบนี้ปลูกง่ายค่ะทุกคนแล้วก็สะดวกมาก โอ้ นี่จ้า นี่จ้าฟ้าบเขาให้ แล้ว เป็นเชฟที่ใช้อุปกรณ์ในการเข้าครัวได้เปลืองมาก เราก็จะใส่หัวหอมแค่หัวเดียวนะคะ ใส่เยอะมันจะแซ่บเกินไป คั่ว นิ้วใส่ระบัดทีนี้ ใส่ข้าวคั่วลงไปทุกคนโรย นิดนึงนิดนึง นิด แล้วก็คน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  เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าจะออกมาหน้าตางามขนาดไหนโอ้ยบอม เอาใส่เลยแล้วกัน คั่ว นิ้วใส่ระบัดทีนี้ ใส่ข้าวคั่วลงไปทุกคนโรย นิดนึงนิดนึง นิด เดี๋ยวนี้แม่บ้านสะดวกสบาย อยากกินอย่างก็รังสรรค์เอาเด้อ นี่จ้า นี่จ้า แล้วก็ อันนี้เป็นมะเขือยาวที่เรา ตัดเรียบร้อยแล้ว เอาแบบพอดีคำ ทุกคนแสบตาแป๊บนึงไม่ไหว ซาบซึ้งมากเลยวันนี้จะได้กินลาบ จะได้กินลาบมะเขือเผาซิมเบิ้ง ลาบ เดี๋ยวจัดจานให้สวยหน่อยนะ ลืมถ้ามีข้าวเหนียวด้วยนะ อย่าบอกใครเชียว เนี่ยทุกคน ว่าไหม ส่วนอันนี้ พริกทอดจากเพื่อนบ้าน ได้รับการสนับสนุนต้นหอมแล้วก็ สาระแหน่จากในสวนของเรา เป็นเชฟที่ใช้อุปกรณ์ในการเข้าครัวได้เปลืองมาก เราก็จะใส่หัวหอมแค่หัวเดียวนะคะ ใส่เยอะมันจะแซ่บเกินไป อ๋อ อันดับแรกทุกคน เราก็จะตัด มะเขือยาว เราจะตัดมะเขือยาวให้พอดีคำนะคะ ผักแบบนี้ปลูกง่ายค่ะทุกคนแล้วก็สะดวกมาก โอ้ นี่จ้า นี่จ้าฟ้าบเขาให้ แล้ว เดี๋ยวแต่งหน้าจานก่อนอ๋อ เรามีนี่ เรามีกระเทียมเจียวหอมเจียวโรยสักหน่อยนึง ผักแบบนี้ปลูกง่ายค่ะทุกคนแล้วก็สะดวกมาก โอ้ นี่จ้า นี่จ้าฟ้าบเขาให้ แล้ว อันนี้เป็นสาระแหน่ที่ปลูกเองนะคะ อยากกินเราก็เดินไปตรงระเบียง แล้วก็ตัดแล้วก็เอามา ใส่เข้าไปจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย เดี๋ยวแต่งหน้าจานก่อนอ๋อ เรามีนี่ เรามีกระเทียมเจียวหอมเจียวโรยสักหน่อยนึง อ๋อ อันดับแรกทุกคน เราก็จะตัด มะเขือยาว เราจะตัดมะเขือยาวให้พอดีคำนะคะเอาเองค่ะ มาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเชฟเตรียมพื้นที่นิดนึงนะคะทุกคน เตรียม ใส่ใบสะระแหน่โอ้ลืม เดี๋ยวใส่ต้นหอมอีกสักหน่อย ต้นหอมก็ปลูกเอง อันนี้เป็นหอมแบบเป็นหอมหัวใหญ่นะทุกคน ต้นเขาจะก็ ส่วนอันนี้ พริกทอดจากเพื่อนบ้าน ได้รับการสนับสนุนต้นหอมแล้วก็ สะระแหน่จากในสวนของเรา เป็นเชฟที่ใช้อุปกรณ์ในการเข้าครัวได้เปลืองมาก เราก็จะใส่หัวหอมแค่หัวเดียวนะคะ ใส่เยอะมันจะแซ่บเกินไป แล้วก็ อันนี้เป็นมะเขือยาวที่เรา ตัดเรียบร้อยแล้ว เอาแบบพอดีคำ จับตา แล้วเราก็จะใส่ อย่าง ใส่ข้าว มีมะเขือเอาไว้แก้มกินกับลาบโอ้ ผักปลูกเองอร่อยปลอดสารมั่นใจ 1,000,000% ผักแบบนี้ปลูกง่ายค่ะทุกคนแล้วก็สะดวกมาก โอ้ นี่จ้า นี่จ้าฟ้าบเขาให้ น้ำมะเขือยาว มีน้ำเขาอยู่ อย่าคะนั้นเสียดายนี่ น้ำมะเขือยาวเผาใส่ไปโลดความแซ่บอยู่ตรงนี้ ใส่ตามความชอบเลยเด้อ เสร็จแล้วก็ คนให้เข้ากัน เป็นไง เมนูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โชว์แป๊บ รังสรรค์ความอร่อย ลาบมะเขือยาวเผา เป็นเชฟที่ใช้อุปกรณ์ในการเข้าครัวได้เปลืองมาก เราก็จะใส่หัวหอมแค่หัวเดียวนะคะ ใส่เยอะมันจะแซ่บเกินไป ครับ ไปเป็นจังไหนละบัดที่นี่ ทำไมไม่เหมือนอย่างที่เราคิดไว้ เมนูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โชว์แป๊บ รังสรรค์ความอร่อย ลาบมะเขือยาวเผาเมนูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โชว์แป๊บ รังสรรค์ความอร่อย ลาบมะเขือยาวเผา เดี๋ยวแต่งหน้าจานก่อนอ๋อ เรามีนี่ เรามีกระเทียมเจียวหอมเจียวโรยสักหน่อยนึง เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเมนูอาหารไม่อยู่ที่เราทำนะเดี๋ยวใส่อันนี้ไปสักหน่อยนึง ว่าจะจัดหน้าจาน จัดตา และเราก็จะใส่ อย่าง ใส่ข้าว อร่อยเฉย ไม่ต้องยากอะไรเลย เดี๋ยวแต่งหน้าจานก่อนอ๋อ เรามีนี่ เรามีกระเทียมเจียวหอมเจียวโรยสักหน่อยนึง อันนี้เป็นสาระแหน่ที่ปลูกเองนะคะ อยากกินเราก็เดินไปตรงระเบียงแล้วก็ตัดแล้วก็เอามา ใส่เข้าไปจ้า ใส่หลายแซ่บหลายน้ำมะเขือยาว มีน้ำเขาอยู่ อย่าคะนั้นเสียดายนี่ น้ำมะเขือยาวเผาใส่ไปโลดความแซ่บอยู่ตรงนี้ กับข้าวเนี่ยเราสามารถที่จะรังสรรค์เป็นเมนูอย่างก็ได้เด้อแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล เพราะว่าคำโตไปเดี๋ยวมันหมดเร็ว <laughs> กินคนเดียวก็ทำลูกเดียว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ปอกหัวหอม เอาใส่เลยแล้วกัน มีมะเขือเอาไว้แก้มกินกับลาบโอ้ อร่อยเฉย ไม่ต้องยากอะไรเลย ผักปลูกเองอร่อยปลอดสารมั่นใจ 1,000,000%ทุกคนแสบตาแป๊บนึงไม่ไหว ซาบซึ้งมากเลยวันนี้จะได้กินลาบ จะได้กินลาบมะเขือเผาซิมเบิ้ง ทุกคนแสบตาแป๊บนึงไม่ไหว ซาบซึ้งมากเลยวันนี้จะได้กินลาบ จะได้กินลาบมะเขือเผาซิมเบิ้ง คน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  เชฟกระทะหลุดก็จะ ทุลักทุเลนิดนึงนะ แซ่บเสร็จแล้วก็ อ๋อ อันดับแรกทุกคน เราก็จะตัด มะเขือยาว เราจะตัดมะเขือยาวให้พอดีคำนะคะ ส่วนอันนี้ พริกทอดจากเพื่อนบ้าน ได้รับการสนับสนุนต้นหอมแล้วก็ สะระแหน่จากในสวนของเรา กับข้าวเนี่ยเราสามารถที่จะรังสรรค์เป็นเมนูอย่างก็ได้เด้อแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล คั่ว นิ้วใส่ระบัดทีนี้ ใส่ข้าวคั่วลงไปทุกคนโรย นิดนึงนิดนึง นิด เอาใส่เลยแล้วกัน ทุกคนใส่ตาแป๊บนึงไม่ไหว ซาบซึ้งมากเลยวันนี้จะได้กินลาบ จะได้กินลาบมะเขือเผาซิมเบิ้ง มีมะเขือเอาไว้แก้มกินกับลาบโอ้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เชฟกระทะหลุดก็จะมานำเสนอเมนูแทน อุ๊ยอุ๊ย ยำมะเขือยาวอุ๊ยไม่ใช่ ให้งามๆใส่ไปทั้งต้นเลยแล้วกัน ใส่ไปทั้งต้นเลยแล้วกันมีอะไรอีก อ๋อมีมะเขือ ลาบมะเขือยาวจ้า เป็นตาแซ่